สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะ มากับป๋าบอลค่ะมื้อนี้
สวัสดีครับ
มากินแกงเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ทางจังหวัดน่านเพิ่นเอิ้น
เห็ดด่าน
เห็ดดานค่ะ เห็ดไข่แบบดอกจูมนะคะ พี่น้อง เอามาแกงแซ่บเด้แซ่บแบบเห็ดละโงกอะค่ะ มา
ดอกเลยนะ
ค่ะ
เขาเรียกดอกเลยนะ
ดอกจูม
อ๋อที่บ้านทางทางทางเหนือเรียกจีมันครับ
อ๋อจี ภาคอีสานเรียกเอิ้นดอกจูมเนาะค่ะ อันนี้แบบบานค่ะ จีแล้ว
อ๋อ
กินกับน้ำพริกข่าทางเหนือค่ะพี่น้อง
อืม
หอมหอมมีดอกข่าพร้อม สมได้ข้าวสวยค่ะ เอาเลยค่ะป๋า
อืม
มื้อนี้ป๋าบ่บ่กินข้าวค่ะ สดฮ้อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ มาสดกับส้มได้มาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ จากตลาด เห็ดนะคะป๋า
อืม
เห็ด เห็ดจีเอาค่ะ ย่างเอา
อืม
กับน้ำพริกข่า
อืมอืม
ดอกจุ่มแบบนี้แกงมันจะเป็นหวานๆค่ะพี่น้อง กรุบๆหวานๆทางภาคอีสานเอาไปย่างเอาไปตำป่นเนาะค่ะ แต่ทางภาคเหนือก็มีคือกันค่ะ
ไปก่อนเนาะ
ไปเลยค่ะป้ามาแข่งค่ะ มะเขือพวง
หอมมากเลยเนาะ
ค่ะ ไฟมันหัน ฤดูกาลเห็ดก็กินเห็ดค่ะพี่น้อง
อืมอืม
เห็ดไข่เนาะค่ะ มันหอมมีเอกลักษณ์ กินแกงเห็ดไข่เทื่อแรกของส้ม มาอยู่จังหวัดน่านนี่ค่ะพี่น้อง แกงดอกจูมมันนะคะ แต่ก่อนเคยกินแต่ดอกบานแล้วเอาไปจีเอาไปย่างแล้วก็ตำแจ่วเนาะค่ะตำป่นแกงเบิดแบบเบิดดอกเลยค่ะอืมลมแห้งค่ะ
ลม
ลมมืดครึ้มฝนสิมาค่ะอืมเอาเลยค่ะแซ่บบ่ปะ
น้ำมัน <coughs> หวานนะน้ำซุปมันหวานเห็ด
ค่ะเห็ดมันหวานเนาะค่ะพี่น้อง ส้มใส่ ยอดผักไส้พร้อมค่ะ ยอดมะระนะคะ อืม ดอกใหญ่โพด ดอกขาจิ้มน้ำพริกค่ะ มันมืดค่ะพี่น้องต้องใส่ไฟด้วยค่ะ
อืม
กินไปพร้อมจับไปน้ำค่ะ
อืม
ฝนกำลังมาค่ะ เอาให้หมดค่ะป๊า สุดท้ายค่ะ
อืม
หันมาหาหนาเนี่ยหนาให้มืดอยู่ <laughs> ปลาบอลมันตากแดดค่ะพี่น้อง สองสามมือเก็บ หญ้าตัดหญ้าในสวนค่ะ
เอามาใกล้กันหน่อยเหมือนกันไหม อืม
<laughs> จัดไฟใส่
คนละสีเนี่ย
อืม แซ่บค่ะ แซ่บแห้ง แต่ว่าโลแพงเนี่ยค่ะ โลละสามร้อยพุ่นละค่ะ เห็ดเห็ดไข่ดอกจูมมันนะคะ แต่ดอกบานกับจานละยี่สิบห้าสิบค่ะพี่น้อง ไปละค่ะพอกันไม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ไฟดับละค่ะข้างนึง <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สมเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสมซากับปาบอลค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ